ยืนขึ้นครับ เราจะร่วมกล่าวปฏิญญาพร้อมกันนะครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับ
โอเคครับก็พร้อมเรามอบเวทีนี้ให้กับเด็กชาย ยาสนาซิรของเราครับก็ขอเรียนเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ยาบุนัยยะกิมิสศอลาตะวะมุรบิลมะรูฟ วันฮะอานิลมุนกัร วัศบิรอะลามาอะซอบัก อินนะซาลิกะมินอัซมิลอุมูร โอ้ลูกเอ๋ยเจ้าจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาดและจงใช้กันให้กระทำความดี และจงห้ามปรามกันให้ละเว้นความการทำความชั่วและจงอดทนต่อสิ่งที่ประสบกับเจ้า แท้จริงนั่นคือส่วนหนึ่งจากกิจการที่หนักแน่นมั่นคง สุเราะห์ลุกมานอายะห์ที่สิบเจ็ด ในนามของตัวแทนเด็กดีของอัลลอฮ์
ในนามของตัวแทนเด็กดีของอัลลอฮ์
ขอเชิญชวนเด็กดีทุกคน
ขอเชิญชวนเด็กดีทุกคน
ร่วมแสดงพลังด้วยการกล่าวปฏิญาณตน
ร่วมแสดงพลังด้วยการกล่าวปฏิญาณตน
งานเด็กดีของอัลลอฮ์ครั้งที่เจ็ดนี้
งานเด็กดีของอัลลอฮ์ครั้งที่เจ็ดนี้
เพื่อนำไปสู่ปฏิบัติโดยพร้อมเพรียงกันดังนี้
เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติโดยพร้อมเพรียงกันดังนี้
เราเด็กดีของอัลลอฮ์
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 เราเด็กดีของ
อัลลอฮ์เราต้องตระหนักว่า
เราต้องตระหนักว่า
อัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ทุกอย่าง
อัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ทุกอย่าง
และต้องชุกร ขอบคุณ และต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์อยู่เสมอ
และต้องชุกรต่ออัลลอฮ์อยู่เสมอ
สอง
สอง
เราต้องเราต้อง เราไม่ เราต้องไม่ตั้งภาคีใดๆ
เราต้องไม่ตั้งภาคีใด
ๆต่ออัลลอฮ์
ต่ออัลลอฮ์
เพราะการตั้งภาคีเป็นความผิดอย่างมหันต์
เพราะการตั้งภาคีเป็นความผิดอย่างมหันต์
สาม
สาม
เราต้องทำความดีต่อพ่อแม่
เราต้อง
ทำความดีต่อพ่อแม่
และจงขอบคุณท่านทั้งสองอยู่เสมอ
และต้องขอบคุณท่านทั้งสองอยู่เสมอ
สี่
สี่
เราต้องละหมาดฟัรดูทุกเวลา
เราต้องละหมาดฟัรดูทุกเวลา
ห้า
ห้า
เราต้องใช้กันให้กระทำความดี
เราต้องใช้กันให้กระทำความดี
และจะห้ามปรามกันให้ละเว้นการทำความชั่ว
ชั่ว
หก เราต้องอดทนต่อสิ่งที่ประสบ
เราต้องอดทนต่อสิ่งที่ประสบ
เพราะเป็นส่วนหนึ่งจากกิจการที่หนักแน่นมั่นคง
ส่วนหนึ่งของกิจการที่หนักแน่นมั่นคง
เจ็ด
เจ็ด
เราจะปฏิบัติตนด้วยมารยาทที่ดีงาม
เราจะปฏิบัติตนด้วยมารยาทที่ดีงาม
ไม่หยิ่งยโส
ไม่หยิ่งยโส
ถ่อมตนและพูดจาด้วยน้ำเสียงที่ดีงาม
ขอบคุณด้วย เสียงที่ดีงาม
พวกเราตระหนักดีว่า
พวกเราตระหนักดีว่า
อัลลอฮ์ทรงรอบรู้
อัลลอฮ์ทรงรอบรู้
เราต้องชูโกตอยู่เสมอ
เราต้องชูโกตอยู่เสมอ
และไม่ชิริกต่อพระองค์
และไม่ชิริกต่อพระองค์
ต้องทำความดี
ต้องทำความดี
และขอบคุณต่อพ่อแม่
และขอบคุณต่อพ่อแม่
ต้องละหมาดกระทำความดี
ต้องละหมาดกระทำความดี
และห้ามปรามความชั่วเป็นอาจิน
และต้องความชั่วเป็นอาจิน
ต้องอดทน
ต้องอดทน
และมีมารยาทที่ดีงาม
และมีมารยาทที่ดีงาม
เป็นเครื่องประดับตน
เป็นเครื่องประดับตน
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
ร็อบบะนัฆฟิรลี
ร็อบบะนัฆฟิรลี
วะลิวาลิดัยยะ
วะลิวาลิดัยยะ
วะลิลมุมินีนะเยามะยะกูมุลฮิซาบ
และมินีวะยะกูมุลฮิซาบ
ความว่า
ความว่า
โอ้พระเจ้าของเรา
โอ้พระเจ้าของเรา
ขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์
ขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์
และแก่บิดามารดา
และแก่บิดามารดา
ของข้าพระองค์
ของข้าพระองค์
และแก่บรรดามุมิน
และแก่บรรดามุมิน
ในวันที่การสอบสวนจะมีขึ้น
และมีความ
อามีน
อามีน
ตักบีร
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 อัลลอฮุอักบัร
ตักบีร
อัลลอฮุอักบัร
ครับก็ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับสำหรับน้องๆของเรานะครับที่มาร่วมปฏิญญานะครับวันนี้เราสัญญาแล้วนะครับว่าเราจะเป็นเด็กดีของอัลลอฮ์
ครับผม ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนญะซา ครับ ใช่ครับ
ในครั้งนี้นะครับก็อินชาอัลลอฮ์ขอให้น้องๆทุกคนแล้วก็พวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะครับ
ครับ
นำสิ่งที่กล่าวเมื่อกี้ไปปฏิบัติใช้นะครับ
ใช่ครับผม
ก็ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนน้องๆทุกคนนะครับก็ขอตบมือให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม